อ่าเตรียมโตแล้วนะครับพ่อก็ ย่างหากอกน้ำแล้วนะครับ อ่า ไปแสดงเวลากลับบ้านนะครับ จะกลับศรีสะเกษแล้วนะครับ พ่อก็ย่างออกไปกอกน้ำนะครับ อ่า พี่แมวของเราก็แต่งตัวนะครับ จะได้เวลาเดินทางนะครับ ได้เวลาล้อหมุนครับ เออ กระบัน ช่วงค่ำพอดีเนาะ เกือบค่ำ
ประมาณบ่ายสาม
บ่ายสาม
บ่ายสาม อ่ะตรงบนพอวะ บอไซค์ขึ้นโอย
อ่าก็ จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ไปนั่งรอรถไม่นานครับผมรถไฟ ห้าโมงนะครับห้าโมงเช้านะครับ พาคุณ พาคุณพ่อมาเที่ยวนะครับ พาคุณพ่อมาเที่ยวนะครับมาดูอาการครับเจ็บหัวเข่า ก็ไม่เป็นอะไรมากครับก็ยินดีด้วยนะครับผม ยินดีด้วยนะครับ เดินไปห้องน้ำเมื่อกี้นี่ครับ เข้าห้องน้ำครับผม นี่นะครับ ถ้าเป็น
น้อยแต่เนาะรถไปนี่มันแล่นมันแล่น
อาการที่ สามารถทำได้นะครับนี่ครับ
แล่นบอกตกมันเละ
ถ้าผ่านการคัดเคสนี่ครับนี่หรือคุณหมอรับเคสเนี่ย ก็จะ ได้มาแบบนี้แน่นอนนะครับ ได้เข้ามาแบบนี้ครับผม ผมจะบอกว่าอยากให้โทรเข้ามาก่อนนะครับ แต่คุณหมอจะได้คัดเคสนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ บางท่านไม่ได้โทรเข้ามาก็ เข้ามาก็มาคัดเคสที่นี่ก็ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์การรักษาของคุณหมอนะครับก็ เสียค่ารถนะครับ บางท่านก็มีรถ มีรถเป็นของตัวเองซึ่งบางท่านก็เหมารถมานะครับก็เสียเวลาเสียเงินทองทิ้งนะครับ ผมต้องบอกให้โทรมาก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางมานะครับ ให้โทรมาหาคุณหมอก่อนนะครับ ท่านจะได้ถาม
เดี๋ยวที่จูรถ
ว่าเจ็บปวดจุดไหนตามร่างกายบ้างเป็นมากี่ปีนะครับแล้วก็
รถสั่งมาตะมน
โรคประจำตัวนะครับ
เอาเลยเลย
โรคประจำตัวแล้วก็การผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดจุดไหนนะครับ จุดไหนที่เป็นอะไรเป็นอันตรายจุดไหนที่สามารถทำได้จุดไหนที่ไม่สามารถทำได้นะครับ ให้ท่านได้สอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าไม่ใช่ว่าเราจะรับได้ทุกอาการนะครับทุกเคสนะครับไม่ใช่นะครับ ต้องคัดเคสกันอย่างละเอียดนะครับ ต้องคัดเคสกันอย่างละเอียดนะครับ ก่อนที่จะได้เดินทางมานะครับ ที่นี่เราจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ และก่อนที่จะเข้าห้องทำการรักษานะครับต้องทำการวัดความดันทุกครั้งนะครับ ทั้งคนเก่า คนใหม่นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ทุกๆครั้งก่อนที่จะเข้าทำการรักษา ต้องวัดความดันกันทุกคนนะครับ ทั้งคนใหม่ คนเก่านะครับ ไม่ว่าจะพักอยู่ที่นี่หรือเดินทางไปกลับนะครับ ถ้ามาถึงก็ต้องวัดความดันก่อนเข้าห้องนะครับ ก่อนเข้าห้องรักษาตัวนะครับผม นี่ครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพเขาก็จะทำกันแบบนี้นะครับผม จะต้องทำแบบนี้ทุกวันแล้วก็ทุกครั้งนะครับ ทางร้านก็จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับหยุดทุกวันศุกร์
น้ำเลยครับ ไป รถจริง จริงๆว่าก็ดีครับแก้แต่
ก็จะหยุดทุกวันศุกร์นอกนั้นก็จะเปิดทำการตามปกตินะครับสามารถ โทรเข้ามาเลยสอบถามอาการได้ตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่มนะครับแล้วก็ร้านก็จะเปิด ตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับนะสองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ
ไปบนนั้นโรงเรียน บนนั้นโรงเรียนแล้วผม ปฏิบัติเงินปวดแล้วโรงเรียน
อ่าตอนนี้ก็มีผู้ป่วยเข้ามานะครับข้างนอกนะครับ ป่วยเข้ามานะครับ
มันคือของหอดไป
อ่านะครับ เห็นเดินแวบๆนะครับไปเข้าห้องน้ำมานะครับแต่
หางจะมาอยู่แล้ว หาข้อมันแบบสรุป
แล้วครับออกจากน้ำแข็งเรียบร้อยครับผม ตืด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  อ่าเรียบร้อยครับ สำหรับการประคบน้ำแข็งนะครับสี่สิบห้านาที ผ่านไปนะครับ ไวเหมือนโก <laughs> เรียบร้อยครับออกจากน้ำแข็งแล้วนะครับ
โจยหมดเลย
นี่
โจยขึ้นไป ผมเป้ผมกลับแล้วนะครับ
ครับโชคดีครับผม อ่าเดินทางปลอดภัยครับทั้งสองท่านครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อ
เมื่อกันครับ
ครับ กลับแล้วนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งสองท่านครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ